โย่และนี่คือเสียงของ Jakkaphat นะครับผมคลิปนี้เนี่ยผมจะพาทุกคนนะครับไปดูจุด drop นะครับกล่องเปิด skin ปืนนะครับผมใน map Zero Dam นะครับผมนะในซีซั่นที่สามนะครับนะมาดูกันนะครับว่ามีจุด drop ตรงไหนบ้างนะครับผมแล้วก็มีจุด drop อ่า นะเกาะทองนะครับผมแล้วก็ หมวกทองด้วยนะครับผมก่อนที่จะไปรับชมนะฮะฝากกดไลค์นะฝากกดติดตามนะครับเพื่อไม่พลาดข้อมูลดีๆหรือคลิปสนุกๆด้วยนะครับผม จุดแรกนะครับก็อยู่ชั้นใต้ดินนะครับฝั่ง Secret Admin นะครับผมก็จะเป็นกล่อง skin ปืนนะครับ ซี ไอ สิบเก้า นะครับผมนี่จะอยู่ห้องนี้เลยนะครับผม นี่ นะครับผม ซี ไอ สิบเก้า นะครับผม จุดที่สองนะครับทางเข้าอยู่ซีเมนต์ผาดนะครับผมนะไปในอุโมงค์นะครับผมทางเข้าก็อยู่ตรงนี้เลยนะฮะ ก็ระมัดระวังนะครับบอสไฟด้วยนะครับผม นะจะมีตัว บอทไฟนะครับ โดนไฟที่นี่เจ็บเลยนะฮะต้องระมัดระวังด้วยนะครับผม นะครับต้องระมัดระวังด้วย นี่ไงบอสไฟโอ้โห เป็นไงฮะ แรงนะครับไฟอ่ะ ต้องจัดการ จังหวะนี้ skill ไป เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวขอค้นดูก่อนนะครับเผื่อมีของทองนะ พวกศพบอท นะชอบมีนะฮะ โอเคนี่จุด drop นะครับผมอยู่ในช่องนี้เลยนะครับห้องที่ drop skin ปืนนะครับผม ก็จะเป็น skin ปืนนะครับ คิว เจ บี นะครับ สองร้อยหนึ่งนะฮะ นะครับ
Be cautious. The elevator in Zero Dam is activated. You can extract from there now.
นี่อันนี้คือ กล่อง skin ปืนนะครับผม นะจุดที่สองนะครับ มาดูจุดที่สามนะครับอยู่ระหว่างนะครับอุโมงค์นะฮะข้างบน barrack นะครับผมนี่นะครับผมเป็น skin ปืนนะครับผม เอ็ม สิบหก นะครับผม เอ สี่ นะฮะนี่อยู่โซนกลางเลยนะครับของอุโมงค์ barrack นะฮะ
จากมันมีคนมาเอาของไปแล้ว
ต่อมานะครับก็จะมาเปิด ห้องนี้นะครับผมเป็นห้องที่มีคีย์การ์ดอยู่นะครับเอาไว้เปิดห้องลับนะฮะ
Heading to this place.
เดี๋ยวมาดูนะครับ
เฮ้ย ระดับจากต้องฟังรหัสมอสแล้ว
อันนี้นี่มันจะมี เป็นเสียงมอสนะฮะแต่ด้านข้างนะครับจะมีตัวเลขอยู่นะครับด้านข้างห้องนะ นี่อันนี้คือเลขห้านะครับจำไว้ นะครับผม นี่ข้างบนก็เป็นเลขแปดครับผมอ่า เลขแปดแล้วแล้วหาอีกตัวหนึ่งนะครับผม นี่อยู่นี่ครับเลขศูนย์ครับผม
ไม่ไป
อ่ะ
Heading to this place.
นะได้สามเลขแล้วนะครับมาใส่เลยนะครับผมอ่ะสลับกันไปนะครับใส่ไป
อ๋อ
นะ ถ้าเกิดฟังรหัสบอสไม่ออกนะ
ไม่เป็นไรก็ซื้อหวยแล้วเนี่ย
ก็จะ มีคีย์การ์ดนะครับผมคีย์การ์ดห้องลับนะฮะ
This way.
นะครับเดี๋ยวเราจะไปเปิดให้ดูนะฮะว่าเป็นอะไรนะครับ คีย์การ์ดที่เราได้มานะครับก็จะมาเปิดใน นี่เลยครับผมชั้นใต้ดินนะครับของอ่าโซนล่างของซีเมนต์นะครับผม นะใกล้ๆทางออกนะฮะ มา มาดูนะครับ ว่ามันจะได้อะไรนะฮะ เดี๋ยวขอค้นของกันนะฮะเผื่อเจอของทองของทองอะไรเงี้ย นะครับ
Now we get in. Be ready to clear the garrison and seize the air defense facilities.
มา นี่ค่อนข้างที่จะยาว
ไกลนะเนี่ย
อยู่นะ นี่นะครับเจอแล้วนะครับผม อันนี้ก็คือ
You've connected to the air defense network.
นะครับ ใช้เปิดคีย์การ์ดนะห้องแรกนะครับผม ปึ๊บ นะเปิดมา ก็ได้คีย์การ์ดอีกอันหนึ่งฮะ
Missile activated. Time for them to suffer the consequences.
คีย์การ์ดอันนี้ไปเปิดตรงไหนนะครับ นะไปพาไปดู อ่ะคีย์การ์ดเมื่อกี้ก็จะมาเปิดตรงนี้ครับผมก็อยู่ระหว่างเมเจอร์นะครับผมนี่จะอยู่ในตู้
Move there.
corner เลยนะฮะเคาน์เตอร์แดงนะฮะ อ่ะ เราก็เปิดไปเลยนะฮะ มามีอะไร ก็มีคีย์การ์ดอีกแล้วฮะ
ฮะ
นี่ฮะ คีย์การ์ดเนี่ยครับผม คีย์การ์ดเอาไปเปิดตรงไหนไปเดี๋ยวเราพาไปดูฮะ
เปิดหน้าอ่าไม่ใช่ เอาละ
นี่ครับผมมาเปิดตรงนี้ฮะอยู่โซน อ่าเขาเรียกอะไรอะโซน อ่าใกล้ๆสลิงนะครับทางประมาณระหว่างอ่าแอดมินนะฮะแล้วก็ visitor นะครับผมนี่นี่ครับผมจะเป็นกล่อง เป็นกล่องนะฮะหมวกทองนะฮะนี่ดอกหมวกทองนะครับผม ก็คือนะสามคีย์การ์ดนี่ก็คือ นะเปิดมาได้หมวกทองนะฮะ มาจุดต่อมานะครับก็จะอยู่สันเขื่อนนะครับผมนะ ด้านบนแอดมินนะครับผมนี่จะ อยู่นี่ในนี้เลยนะครับมาแต่เราต้องใช้ความชำนาญนะครับในการปีนป่ายนิดนึงนะฮะปึ๊บนี่ต้องใช้ความชำนาญนิดนึงโอ้โหพัดตกให้ตายเถอะโรบิน
Heading to that area.
เหมือนมีคนมาแล้วเลย
มา ฮับ ชึบเอาอีกทีฮึบอ่า ฮึบโอ้ my god หักเลยนะต้องเตรียม ต้องเตรียมผ่าตัดมาเยอะๆด้วยนะครับผมถ้าเกิดไม่เซียนนะ
บอสขึ้นมาละ
มานะครับผมครั้งนี้ต้องต้องให้ได้นะครับ ต้องให้ได้นะฮะ ต้องให้ได้ฮึบ แล้วก็ฮึบอ่าฮึบมา ฮึบนี่ขอเปิดกล่องดูกันเปิดได้ของทองนะฮะ โอ้โหไม่มีเลยและก็นี่ปีนตรงนี้นะครับแล้วก็ตรงนี้ ชึบแล้วก็ปีนข้ามนะฮะต้องระมัดระวังนิดนึงชึบนี่ไง อ่า ฮึบ อ่าก็จะมีกล่องนะครับอยู่ในนี้นะ นะ เดี๋ยวเรา นี่นี่ อยู่ตรงไหนวะ นี่อยู่ตรงนี้ อยู่ตรงนี้นะครับผมก็จะเป็นกล่องเกาะนะ เกาะทองนะครับผม
Airdrop has been deployed all around the map. Proceed to search for items needed for the
เกาะ ทองนะฮะ
โอ้โหไม่มีใครมาช่วย
operation.
ก็เป็นไงกันบ้างครับผมกับนะจุด drop นะ skin ปืนแล้วก็จุด drop เกาะทองนะหมวกทองนะครับผมถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะครับก็ช่วยกดไลค์ด้วยนะครับผมถ้าเกิดมีข้อมูลดีๆกับเกมนะ Delta Force นะฮะมาใหม่เดี๋ยวผมจะมาแนะนำนะฮะมาบอกอีกทีนะครับผม ก็ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามนะฮะเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะ